ตรงนี้มันห่างจาก พรมแดนเท่าไหร่
ประมาณสัก สี่ร้อยเมตรครับ
สี่ร้อยเมตร
ครับ
แต่เราปฏิบัตินี่ไม่มีมาขัดขวาง
มีมีครับก็ใช้กำลังของหน่วยหน่วยเคลื่อนที่เร็วของ หมวดคอรของชกอรันครับมาเป็นรอพอชั้น
คือคือทุกทีในการเก็บกู้เนี่ยจะมีกัมพูชาเนี่ยมาแสดงกำลังมามาคัดค้านตลอดครับแต่ว่าเราก็ยืนยันว่าไอ้เนี่ยเป็นอธิปไตยของไทยเราสามารถดำเนินการได้
ครับ ครับ
ครับเราก็กันเข้า
มี
แต่ตรงนี้มันชัดยังไงก็ต้องยืนยันแล้วก็ถ้าถ้าเราจำเป็นก็เก็บกู้
ที่นี่ ก็เราก็ทำหนังสือประท้วงผ่านไปที่พื้นที่เนี่ยประมาณสิบครั้งครับ ที่ประท้วงผ่านสำนักงานส
สำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา
ศูนย์ประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่โดนขัดขวางตามที่มาลงเนี่ยประมาณสามครั้งครับ
คือไอ้ตรงไหนที่มันชัดเจนแล้วเนี่ย เราต่อไปเราต้องปรับปรับปรับเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติ
ครับ
เราต้องต้องแข็ง
ครับเราเราก็แข่งครับแล้วก็ใช้
ต้องแข็ง
กำลังของประจำถิ่นแล้วก็ กำลังเสริมเข้าผลักดันครับแล้วก็ทำการเก็บกู้ครับ
คือเอ็ม โอ ยู สี่ สี่ สาม สี่ สี่ เนี่ยมันดีสำหรับคนที่มีอารยะเสมอกัน คือถ้าอารยะเสมอกันก็ ปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยปฏิบัติตาม
แต่เขาไม่
เขาไม่ปฏิบัติตาม
ครับ และลุกล้ำด้วย
เสร็จแล้วเราก็ได้แค่ประท้วงประท้วงต่อไปนี้ต้องปรับไว้แค่ประท้วงไม่พอหน่วยในพื้นที่เนี่ย
ครับ
พี่เสือไม่มา
ประท้วงแล้วต้องยื่นคำขาดให้กับ กองกำลังที่มาลุกล้ำว่าจะต้องคุณจะต้องปฏิบัติ ตาม เอ็ม โอ ยู ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ให้เวลาห้าวันสิบวันไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแหละ
ครับ
ก็ต้องใช้กฎการปะทะ
ครับ
ต่อไป
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้อยู่เกินแล้วต้องถาม ทางการของมันก็คือไอ้ฮุนเซนผู้ว่าบันเตียนายกของมันว่าจะเอายังไง เพราะว่าทางการของคุณน่ะบอกว่าหลักเขตของคุณอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้พวกนี้ล้ำทั้งนั้นเลยคุณจะเอาไง
ต้องยื่นไป
ต้องต้องถาม ทะเลาะกับฮุนเซนก่อนก่อนที่จะทะเลาะกับผู้ว่าบันเตียบันเจยก่อนก่อนที่จะทะเลาะกับชาวบ้าน
เพิ่มเติมครับเมื่อสักครู่นี้ได้ชี้แจงคร่าวๆนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องมานี้ใช่ไหมพี่ใช่ใช่ ความรู้สึกมานี้
ก็ ปัจจุบันเนี่ยครับท่านจะยืนอยู่ประมาณบริเวณนี้
สิบสามหลักเขต
ท่านจะผ่านมาเป็นตัว
เจ็ดสิบสามเขต
เอ่อเป็นจุดตรวจของ ของกองตลที่ห้าสิบสามโดยมี ร้อยโทวรรณะเสม็ดเป็นหัวหน้าจุดตรวจนะครับมีกำลังอยู่ประมาณสักห้านายตรงจุดนี้นะครับแล้วก็อย่างที่นำอย่างที่ทางแม่กองสนามได้นำเรียนท่านครับ เกิดจากความไม่ชัดเจนของตัวหลักเขตที่สี่สิบสองซึ่งต่างคนต่างก็ อ้างกันคนละเส้นนะครับกัมพูชาอ้างเส้นแดงแล้วก็ไทยก็อ้างเส้นเส้นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าหลังจาก ที่ จัด ชุดสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนเนี่ยดำเนินการเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับก็กำหนดเป็นแนวดังกล่าวนะครับในห่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมี ชาวกัมพูชานะครับที่ปลูกบ้านลุกล้ำเดิมทีเนี่ย ฝั่งกัมพูชานี่คือหมู่บ้านเปยจันทร์นะครับก็จะลุกล้ำมาเรื่อยๆก็จะล้ำในเส้นของเส้นน้ำเงินแล้วก็เส้นแดงนะครับเข้ามาเนี่ย ประมาณสักยี่สิบกว่าครัวเรือนนะครับ และสุดท้ายก็มีการมาจัดตั้งจุดตรวจบริเวณดังกล่าวซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เพราะว่า
ไอ้ตรงนี้มันมันไม่เกี่ยวกับค่ายอพยพใช่ไหม
ตัว ไม่เกี่ยวครับตรงนี้ไม่เกี่ยวครับเป็นการลุกล้ำของประชาชนครับ ครับแล้วก็มันมีพื้นที่ พื้นที่ตรงด้านข้างนะครับ ด้านข้างต่างๆเนี่ยก็เป็นเป็นพื้นที่สวนต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ของไทยแต่ว่าก็มีกัมพูชาเนี่ยเข้ามาลุกล้ำแล้วก็มา มาทำทำกินนะครับเป็นสวนเป็นอะไรพวกนี้ครับซึ่งซึ่งไทยมาทำไม่ได้ ครับตรงเนี้ยเราก็วันที่ปฏิบัติตามแผนเมื่อวันที่ยี่สิบหก เราก็ได้ดำเนินการ ในการที่จะ ผลักดันตัวกำลังทหารที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวของกัมพูชาประมาณสักสามครัวเรือนนะครับ กลับเข้าไป
นะแล้วก็เส้นตรงเนี่ยคุณเนี่ยล้ำชัดเจนเดี๋ยว ต้องเอาไปประกอบแผนที่ให้มันชัด นะครับ ชาวบ้านเขาอาจจะไม่ทราบเขาอาจจะไม่รู้แต่ผู้ว่าต้องรู้นายฮุนเซนต้องรู้ นายฮุนมาเน็ตต้องรู้นะครับว่าคุณจะรับผิดชอบอย่างไร ส่วนเส้นระหว่างแดงกับน้ำเงินนะเดี๋ยวเราตกลงกันอีกทีแต่ที่แดงที่มันล้ำมาฝั่งไทยเนี่ยที่ที่ประชาชนมาปลูกเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบทางรัฐทางฮุนเซนทางรัฐบาล เดี๋ยวพูดแล้วก็แปลภาษา กัมพูชาภาษาเขมรแล้วก็ จะได้สื่อให้เขาเข้าใจชาวบ้านเขาอาจจะไม่ทราบเขาอาจจะไม่ไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าเป็นเป็นพื้นดินของเขานะครับ